สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ ผมมาร์ทนะครับ
ผมยอดครับ
ครับ ครั้งที่แล้วเราคุยถึงไหนอะนะครับคุณยอด
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันเรื่องประวัติศาสตร์การประหารชีวิตนะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะครับว่ามันมีที่มาอย่างไงแล้วโทษประหารชีวิตเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนนะครับผม
ครับผม
โดยที่เราจะเน้นกันในพื้นที่ยุโรปเป็นหลักใช่ไหมครับคุณแมท
ครับ
และอย่างที่เราทิ้งท้ายไปนะครับในคลิปที่แล้วว่านอกจากประวัติศาสตร์การประหารชีวิตในยุโรปแล้วเนี่ยอิทธิพลของโทษประหารชีวิตเนี่ยได้แพร่กระจายไปนะครับในหลายภูมิภาคทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยด้วยครับก็ได้รับอิทธิพลของโทษนี้มาเช่นกันครับคุณมาร์
อืม ครับผม
และอย่างที่ผมได้บอกไปครับในทุกๆวันนี้นะครับผมโทษประหารชีวิตเนี่ยยังคงมีอยู่ในประเทศไทยครับคุณมาร์
ครับ
แม้ว่าอ่าทุกวันเนี้ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามบทกฎหมายเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังถือเป็นหนึ่งในห้าสิบสามประเทศนะครับที่ยังคงกำหนดให้มีโทษประหารชีวิตอยู่นะครับทั้งในทางกฎหมายแล้วก็ในทางปฏิบัติครับก็คือยังมีการใช้จริงอยู่
อืม แต่น้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแทบจะไม่มีเลยครับหรือว่ามีแต่ว่าอาจจะไม่ทราบข่าวก็ได้นะครับผม
ครับ
ใช่ครับนอกจากประเทศไทยแล้วนะครับผมประเทศอื่นๆนะครับที่อยู่ในแถบอาเซียนเนี่ยอย่างเช่นประเทศลาวหรือประเทศบรูไนดารุสลามเนี่ยครับผมเขาไม่มีการประหารชีวิตนะครับในทางพฤตินัยในขณะที่บางประเทศอย่างเช่นกัมพูชาและฟิลิปปินส์เนี่ยครับได้บัญญัติให้การประหารชีวิตเนี่ยเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายครับ หากจะพูดถึงประวัติศาสตร์การประหารชีวิตของประเทศไทยเท่าที่มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนเนี่ยเราจะไปต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นของสมัยรัตนโกสินทร์ครับผมในรัชสมัยของรัชกาลที่หนึ่งหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ
ครับผม
โทษประหารชีวิตเนี่ยถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายตราสามดวงครับซึ่งเป็นการประมวลกฎหมายทั้งหมดเลยนับรวมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีมาจนถึงช่วงต้นของกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับคุณมา
ครับผม
โดยโทษประหารชีวิตในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยเขาได้กล่าวถึงวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการประหารชีวิตผู้ต้องโทษตามลักษณะความผิดต่างๆโดยจะแบ่งหลักๆเนี่ยออกเป็นทั้งหมดสองลักษณะครับผมลักษณะที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าพระอัยการลักษรโจรกล่าวถึงผู้กระทำผิดในลักษณะของการลักขโมยอย่างเช่นการลักเอาพระพุทธรูปไปเผาเพื่อเอาทองหรือการทำลายคัมภีร์ทางศาสนาโดยผู้กระทำผิดลักษณะเนี้ครับจะต้องถูกนำใส่เตาเพลิงนะครับแล้วก็จุดไฟเผาทั้งเป็นนะครับผมในกรณีของผู้ที่ชอบขุดทำลายพระพุทธรูปหรือว่าการขุดทำลายสถูปเจดีย์เนี่ยครับจะทำการนำผู้นั้นเนี่ยไปตะเวนบกตะเวนน้ำนะครับหรือก็คือลากนะครับ ทางพื้นดินแล้วก็ลากทางเรือนะครับสามวันสามคืนนะครับ จากนั้นค่อยมีการตัดศีรษะนะครับออก
อืม แล้วถ้าตายก่อนล่ะครับ
ถ้าตายก่อนก็ตัดอยู่ดีครับผม
อื้อฮือ
เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดนะครับผมแต่ว่าเขาให้เกิดการทรมานก่อนนะครับผม
ครับ
แต่คุณมาคิดว่านี่มันหนักแล้วใช่ไหมครับ
ครับ หนักนะครับ
ยังไม่เท่าโทษในสถานที่สองนะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่าพระอัยการกบฏศึกนะครับผมเป็นการระบุถึงอาชญากรรมที่รุนแรงอุกอาจต่างๆเช่นการก่อกบฏหรือการกระทำความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์การปล้นเผาเมืองการเผาพระราชวังการปล้นคลังหลวงการทารุณกรรมต่อพระการก่อเหตุอุกอาจอย่างเช่นการฆ่าบิดามารดาฆ่าครูบาอาจารย์ การเหยียบย่ำทำลามกต่อพระพุทธรูปนะครับ โดยผู้ที่กระทำผิดในลักษณะนี้นะครับผมจะต้องถูกประหารโดยโทษสถานใดสถานหนึ่งจากลักษณะโทษที่มีการระบุไว้มากถึงสามสิบสองประการครับ
ครับ
โดยจะเจาะจงเฉพาะโทษถึงตายที่มีจำนวนยี่สิบเอ็ดประการ ซึ่งมีวิธีการแตกต่างกันออกไปโดยบางวิธีนะครับคุณมาร์ทผมจะบอกเลยว่ามีความโหดร้ายรุนแรง ชนิดที่เรียกว่าความตายเนี่ยเรียกพี่ได้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับโทษจากพระอัยการกบฏศึกมานะครับเอาเฉพาะโทษที่มันดูแสบสันนะครับผมซึ่งโทษอัยการกบฏศึกเนี่ยมันมีตั้งแต่การเผาทั้งเป็นนะครับผมการอ่าตัดมือตัดเท้าหรืออะไรพวกเนี้ยครับซึ่งอันนั้นเนี่ยผมมองว่ามันยังธรรมดาเกินไปครับ ไอชนิดที่เรียกว่าความตายเรียกพี่เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ครับผม อย่างโทษสถานหนึ่งนะครับผมเขาจะต้องทำการนะครับผ่านะครับเปิดกะโหลกของนักโทษออกนะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะทำการคีบเหล็กร้อนนะครับผมที่เขาเอาไปเผาจนแดงนะครับผมเขาเรียกว่าเหล็กแดงนะครับผมแล้วก็ทำการเอาเหล็กแดงก้อนนั้นนะครับใส่ลงไปในกะโหลกนะครับที่เขาผ่าเปิดนะครับทำให้สมองเนี่ยมันพุ่งนะครับเหมือนหม้อน้ำเดือดนะครับปุบปับปุบปับปับปุบปับจนสมองเนี่ยแหลกเหลวไปในที่สุดครับผม
อื้อฮือ
หรือจะเป็นโทษบางสถานนะครับที่เขาจะใช้ไม้นะครับ งัดถลกหนังศีรษะจากท้ายทอยนะครับผมขึ้นไปนะครับเพื่อเปิดหนังศีรษะออกนะครับจากนั้นเนี่ยจะมีการใช้กรวดทรายนะครับขัดถูเอาคราบเลือดออกนะครับจนกว่ากะโหลกที่เปิดออกมาเนี่ยครับจะกลายเป็นสีขาวสนิทนะครับเรียกว่าไม่เหลือคราบเลือดเลยครับผม
โคตรทรมานเลย นะ <chuckles>
ใช่ครับเรียกว่าแสบแน่นอนนะผมบอกเลย เหมือนเอากระดาษทรายขัดนะครับ หรือแม้แต่ โทษที่ใช้หินขนาดใหญ่นะครับผมบดกระดูกทั่วร่างเนี่ยให้แหลกละเอียดนะครับผมจนกว่าซากนักโทษเนี่ยเราจะเอามาพับนะครับเหมือนผ้าครับ <chuckles> พับได้ครับซึ่งวิธีการลงโทษแบบนี้จะไม่มีเลือดสักหยดเลยครับแต่ว่ามีการบดจนแหลกนะครับผม เรียกว่าเนื้อหนังอยู่ครบครับผม หรือจะเป็นแบบที่ค่อนข้างจิตนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเนี่ยใช้มีดนะครับค่อยๆเฉือนเนื้อนะครับเฉือนเนื้อเฉือนหนังนะครับออกจากร่างกายของนักโทษไปเรื่อยๆทีละนิดครับผมจนเหลือแต่กระดูกนะครับผม หรือยังมีอันที่ยิ่งกว่านั้นอีกครับคือเขาเอาเนื้อที่เฉือนมาเนี่ยนะครับผมไปทอดในน้ำมันนะครับผมแล้วก็ให้นักโทษเนี่ยค่อยๆกินเนื้อตัวเองนะครับจนสิ้นใจครับ
อื้อฮือ อำมหิตมาก
ใช่ครับถือว่าเป็นอ่าความตายเรียกพี่ได้เลยครับซึ่งจริงๆแล้วโทษเหล่านี้นะครับผมมันยังมีอีกมากมายนะครับผม แต่ตามประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีผู้ใดสามารถยืนยันได้ว่าการกระทำหรือการประหารที่ค่อนข้างทารุณแบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยครับมีเพียงบันทึกที่ถูกบันทึกไว้ในประมวลกฎหมายเท่านั้นครับ จึงไม่มีผู้ใดเนี่ยทราบเลยว่ามีนักโทษทั้งหมดกี่รายนะครับที่ถูกประหารด้วยวิธีการที่ทารุณเช่นนี้ครับคุณมา
อืมครับผม
แล้วเวลาเนี่ยก็ล่วงผ่านไปนะครับผมจนมาถึงช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยภายใต้กฎหมายลักษณะอาญาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการประหารชีวิตเนี่ยให้กลายมาเป็นหนึ่งในวิธีที่คุ้นหน้าคุ้นตาเรามากที่สุดครับคุณมาร์ทก็คือการประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะหรือการสะบั้นเศียรครับ
อืมครับผม
นอกจากนั้นนะครับภายใต้กฎหมายฉบับนี้ครับยังกำหนดให้การประหารชีวิตด้วยวิธีเนี่ยเป็นวิธีการประหารชีวิตเพียงหนึ่งเดียวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับคุณมาร์ทก็คือเราจะไม่มีการมาเลือกแล้วว่าเราจะเอาโหดแค่ไหนครับผม
ครับ ตัดหัวอย่างเดียว
ใช่วิธีเดียวจบนะครับ แต่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้กระทำผิดที่เป็นราชวงศ์นะครับผมเขาจะไม่สามารถใช้ดาบในการสะบั้นเศียรหรือตัดหัวได้ จะเป็นการลงโทษด้วยการใช้ท่อนจันทน์นะครับทุบตีจนถึงแก่ความตายแทนนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับคุณมาร์ทถ้าเราเป็นราชวงศ์เราคงพูดเหมือนกันครับว่าตัดหัวกูเถอะ <chuckles> โดนท่อนจันทน์น่าจะทรมานกว่านะครับผม ซึ่งการประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะหรือการสะบั้นเศียรนะครับจะต้องได้รับการอนุญาตโดยตรงจากพระมหากษัตริย์ก่อนทุกครั้งนะครับ ซึ่งพิธีการในการประหารเนี่ยมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดเป็นอย่างมากครับคุณมา
มันเป็นยังไงอะครับ
เดี๋ยว ก็คือเวลาประหารเนี่ยครับเขาจะต้องเลือกจากเริ่มต้นจากการหา location ก่อนครับ location ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของวัดเป็นส่วนใหญ่ครับผมคิดว่าน่าจะสะดวกครับผมตัดปุ๊บฝังปั๊บตัดปุ๊บฝังปั๊บนอกจากใช้พื้นที่ของวัดนะครับมันจำเป็นต้องเตรียมนะครับ
อืม
พื้นที่เพื่อการประกอบพิธีต่างๆนะครับมีการเตรียมพื้นที่สำหรับการประกอบพิธีสงฆ์มีการทำซุ้มประตูป่านะครับผมซึ่งจะเป็นที่เตรียมการของเพชฌฆาตนะครับผมซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับยังมีการล้อมลานประหารด้วยสายมงคลนะครับเพื่อกันวิญญาณผีตายโหงซึ่งสายมงคลเนี่ยครับเป็นสายมงคลที่ลงอาคมแบบพิเศษจำเป็นต้องใช้มีดที่ทำขึ้นเพื่อตัดสายสิญจน์ชนิดนี้เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถตัดได้เรียกว่าตัดมั่วซั่วไม่ได้ครับผมนอกจากนั้นนะครับผมยังมีการตั้งศาลเพียงตาเพื่อวางอาหารสำหรับสังเวยได้แก่หัวหมูเป็ดไก่ ปลาแป๊ะซะนะครับมีบายศรีกล้วยน้ำไทยมะพร้าวอ่อนขนมอื่นๆเหล้าโลงดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนนะครับคุณมา
ครับไอ้เครื่องสังเวยนี่คือเขาสังเวยดวงวิญญาณนักโทษประหารหรือว่าเจ้าที่เหรอครับ
เขาจะแบ่งเป็นสองชุดครับคุณมาเขาจะมีชุดหนึ่งครับเป็นสำรับสำหรับสังเวยเจ้าที่ครับผม
ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับจัดไว้เป็นสำหรับอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับนักโทษนะครับผม
อืมครับผม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะถูกวางไว้ในชุด ถ้วยเคลือบดินเผาอย่างดีเลยครับ ใช่ครับนอกจากนั้นนะครับอาหารทั้งหมดนะครับถูกวางไว้คู่กับดาบประหารครับหรือดาบเพชฌฆาต หลังจากพิธีบวงสรวงเทพยดาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ภูตผีปีศาจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครูเพชฌฆาตเนี่ยจะทำการเจิมหน้าเพชฌฆาตด้วยแป้งกระแจะนะครับแล้วก็มอบดาบเพชฌฆาตที่ผ่านพิธีการบวงสรวงแล้วเนี่ยให้กับเพชฌฆาตเพื่อใช้ในการประหารชีวิตครับคุณมา
ไอ้แป้งกระแจะนี่มันเป็นยังไงครับ
แป้งกระแจะครับคุณมาร์คคิดถึงแป้งพม่าครับ ที่เป็นเหลืองๆหอมๆอะครับผมอาครับกระแจะก็คือต้นธนาคารครับผม
ธนาคารเงี้ยครับ อ๋อครับ
ใช่ภาษาภาษาไทยเรียกกระแจะครับผมเป็นไม้หอมชนิดหนึ่งครับผมซึ่ง หอมมากนะครับผมหลังจากที่ พิธีการทั้งส่วนของครูเพชฌฆาตแล้วก็การบวงสรวงเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเมื่อถึงเวลาเช้ามืดเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยครับจะนำตัวผู้ต้องโทษนะครับไปทำการเฆี่ยนก่อนนะครับคือไม่ได้โดนตัดหัวเลยนะครับต้องโดนเฆี่ยนก่อนสามยกครับผม โดยหนึ่งยกนะครับจะทำการเฆี่ยนทั้งหมดสามสิบทีครับ รวมเป็นเสร็จแล้วผู้ต้องหาหนึ่งคนนะครับจะโดนเฆี่ยนทั้งหมดเก้าสิบทีครับคุณพัดเรียกว่าบางคนนี่อาจจะตายก่อนโดนตัดนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะนำนักโทษนะครับผมเดินทางไปเข้าสู่ลานประหารนะครับเมื่อเข้าสู่ลานประหารนะครับนักโทษจะได้รับประทานอาหารมื้อสุดท้ายที่ เตรียมการไว้และประกอบพิธีกรรมต่างๆเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการผูกปิดตานักโทษนะครับจากนั้นเนี่ยเพชฌฆาตนะครับก็จะทำการเข้ามาเพื่อขออโหสิกรรมแล้วจึงนำตัวนักโทษนะครับไปตรึงนั่งติดกับหลักไม้นะครับในท่าที่เขาเรียกว่ากาจับหลักอะครับคุณมาร์คก็คือเรา หันหลังแล้วก็กอดหลักไม้ไว้ครับนำดินเหนียวนะครับอุดหูแล้วก็อุดปากไว้นะครับเพื่อป้องกันเสียงร้องนะครับแล้วก็มีการกำหนดจุดที่จะตัดศีรษะบริเวณต้นคอนะครับด้วยการใช้ปูนเคี้ยวหมากนะครับสีแดงๆป้ายเป็น marking เอาไว้ว่าเราจะตัดตรงนี้เมื่อถึงเวลานะครับปี่หลวงเนี่ยจะบรรเลงเพลงไหว้ครูในลักษณะที่ค่อนข้างโหยหวนนะครับ เพชฌฆาตสำรองเนี่ย หรืออ่าเพชฌฆาตมือสองเนี่ยครับผมจะรับหน้าที่เป็นผู้ลำดาบหน้าผู้ต้องโทษนะครับเพื่อสงบจิตสงบใจนะครับโดยจะเป็นการลำวนซ้ายนะครับตามความเชื่อเนี่ยเพื่อให้เกิดความอัปมงคลแก่ตัวผู้รับโทษนะครับผม เพชฌฆาตหลักนะครับหรือว่าดาบที่หนึ่งเนี่ยจะประจำอยู่ที่ซุ้มประตูป่าด้านหลังผู้ต้องโทษนะครับ หลังจากที่ตั้งจิตมั่นคงแล้วนะครับก็จะทำการย่างสามขุมเข้ามานะครับเงื้อดาบขึ้นแล้วก็ ฟันศีรษะของผู้ต้องโทษจากทางด้านหลังไปด้านหน้านะครับ ซึ่งหากศีรษะไม่ขาดจากตัวเพชฌฆาตสำรองเนี่ยจะทำการลงดาบอีกครั้งจนศีรษะหลุดจากบ่าครับคุณมา
อืมครับ ก็คือกันการทรมานใช่ไหมครับ
หลังจาก ใช่ครับผม จึงต้องมีเพชฌฆาตนะครับซึ่งบางเคสนะครับผมมีเพชฌฆาตนะครับ ถึงสี่ดาบเลยครับ กว่าจะขาด ตัดเรื่อยๆจนขาดนะครับผมเพชฌฆาตจะไม่มีการลงดาบซ้ำครับผมจะมีมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่นะครับต่อกันไปซึ่งหลังจากที่ ศีรษะของผู้รับโทษเนี่ยหลุดจากบ่าแล้วเพชฌฆาตดาบหนึ่งจะทำการกระทืบเท้าหนึ่งครั้งนะครับยกดาบขึ้นแล้วก็ทำการเลียเลือดที่ปลายดาบเพื่อเป็นการข่มขวัญวิญญาณจากนั้นนะครับก็จะทำการหันหลังและวิ่งเข้าประตูป่าอย่างระมัดระวังและรวดเร็วนะครับโดยที่ระหว่างวิ่งเนี่ยห้ามกลับมามองดูผู้ถูกตัดคอเด็ดขาด เมื่อเพชฌฆาตนะครับพ้นซุ้มประตูป่าแล้วนะครับผมพระสงฆ์เนี่ยจะทำการรดน้ำมนต์นะครับแก่เพชฌฆาตเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ครับผมส่วนเจ้าหน้าที่ลานประหารเนี่ยครับจะนำร่างไร้วิญญาณของผู้ถูกประหารชีวิตเนี่ยนะครับผมออกมาจากหลักไม้ครับผมนำศีรษะที่ถูกตัดเนี่ยไปเสียบประจานแล้วก็ นำศพนะครับไปแล่เนื้อส่วนอื่น ไปให้สัตว์กินนะครับ หรือหากมีญาติมารับศพนะครับผมก็จะทำการมอบศพนะครับให้กับญาติเพื่อไปจัดพิธีศพตามศาสนาแต่ว่า มีข้อห้ามก็คือห้ามจัดงานศพนั้นอย่างเอิกเกริกครับผม
ครับ
ในส่วนของเพชฌฆาตนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราเนี่ยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับคุณมาร์ท โดยการที่จะมารับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตนะครับผมนอกจากที่จะต้องได้รับการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์แล้วนะครับ ยังต้องเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมในทางโหราศาสตร์กล่าวก็คือต้องเป็นผู้ที่มีดวงแข็งครับผมสามารถคุ้มชะตาตัวเองได้เพราะว่าเขาเชื่อว่าการฆ่าคนเนี่ยเป็นกรรมหนักครับผม ถ้าดวงไม่แข็งจริงเนี่ยทำไม่ได้ครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังต้องมีความชำนาญในด้านอื่นๆร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นมีความรู้เรื่องดาบ ชำนาญการใช้ดาบและเพลงดาบต่างๆนะครับตลอดจนมีความรู้เรื่องมนต์คาถาเพื่อป้องกันตัวเองจากอาถรรพ์และดวงวิญญาณต่างๆด้วยครับคุณมา
ครับผม
นอกจากนั้นแล้วนะครับดาบที่ใช้ในการประหารชีวิตเนี่ยยังไม่ใช่ดาบธรรมดานะครับผมโดยดาบเพชฌฆาตเนี่ยครับเป็นดาบที่ทำด้วยเหล็กน้ำพี้อย่างดีนะครับตัวดาบเนี่ยต้องตีขึ้นในฤกษ์เพชฌฆาต แล้วก็ขึ้นรูปดาบเนี่ยให้เหมาะสม และเป็นดาบที่คมมากนะครับเพราะเวลาฟันเนี่ยมันต้องฟันจากด้านหลังครับผมมันต้องตัดกระดูกได้นะครับคุณมัน
อา ตัดจากท้ายทอยลงมา
ใช่ครับผมโดยในเวลาปกตินะครับผมดาบเพชฌฆาตเนี่ยจะไม่ถูกใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในคุกหลวงซึ่งเป็นห้องพิเศษเลยโดยที่จะไม่สัมผัสดาบเพชฌฆาตโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังต้องมีการจัดบวงสรวงสังเวยดาบนะครับด้วยเหล้าและไก่ต้มทุกวันเสาร์นะครับ โดยมีความเชื่อว่าถ้าดาบเพชฌฆาตเนี่ยเกิดการสั่นเหมือนถูกเขย่านะครับแสดงว่าจะต้องเกิดการประหารขึ้นภายในเจ็ดวันไม่เกินนั้นด้วยครับ
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับผมคุณมาร์ทพอมาถึงช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับการประหารชีวิตโดยวิธีตัดคอเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปครับผมเปลี่ยนไปใช้วิธีการยิงเป้าแทนครับ
ครับผม
และในปัจจุบันนะครับผมวิธีการประหารชีวิตของไทยนะครับใช้วิธีการฉีดยาพิษนะครับเพื่อให้นักโทษเนี่ยมีความทรมานน้อยที่สุดนะครับคุณมาร์ท
ครับ
ใครที่อยากทราบเรื่องของการยิงเป้านะครับผมแนะนำว่าสามารถหาดูได้นะครับจากภาพยนตร์เรื่องเพชฌฆาตนะครับผม ซึ่งจะเป็นเรื่องราวนะครับของอ่าผู้ที่รับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตบางขวางนะครับผมที่เป็นมือยิงเป้าคนสุดท้ายนะครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาใช้อ่าวิธีการฉีดสารพิษแทนครับ
ฉีดยาอ่า ครับ
ใช่ครับ ก็ตัวหนังค่อนข้างอธิบายวิธีการต่างๆได้ค่อนข้างละเอียดเลยครับ แนะนำว่าถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้ครับผม
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ รายการ BUAY คุย Podcast ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ